สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรา
ดีครับ
เราอยู่ที่ที่ไหนเอ่ย สนาม
สุวรรณภูมิเรากำลังจะไปที่
สนาม โตเกียวนะคะ เราจะไป Tokyo Marathon นะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังจะ ไปเช็คอินกระเป๋านะคะ
ก็คือ หลังจากที่เราทำ self check-in มานะครับ อันนี้คือ self check-in มา เราจะได้แบบนี้บาร์โค้ดมาอ่าแล้วเราก็มาทำอันนี้คือเป็นกระเป๋านะครับ tag กระเป๋า กำลังจะไปไหนครับเนี่ย
ไปนาริตะ นาริตะ นาริตะ
About you. And I think you'll have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนาริตะนะคะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ การเดินทางการผจญภัยและ Tokyo Marathon ของเรากำลังจะเริ่มต้นค่ะ เจอเหตุการณ์รับกระเป๋ามากระเป๋าแตกค่ะ นี่ทาง ทางนู้นเขาซ่อมให้ล้อล้อหลุดนะคะกระเป๋าแตกล้อหลุด เดี๋ยวขึ้นรถไฟกันดีกว่าค่ะ วันนี้เป็นการเริ่มต้นการผจญภัยวันแรก เออไปกัน
เหลืออีกหนึ่งสถานี เค เอส ศูนย์หนึ่ง เอ้ย เค เอส ศูนย์ เค เอส หนึ่ง ตอนนี้ เค เอส สอง
ตอนนี้คนลงเกลี้ยงรถแล้วนะคะ เรามาถึง สถานีโอเอโนะแล้วค่ะ จากโอเอโนะเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปที่โรงแรมของเราอีกประมาณ สิบสาม นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรงแรมเราเป็นยังไงนะคะ แข็งแรงมาก ตีใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บเย้ และเราก็มาอยู่ข้างนอกของญี่ปุ่นแล้วนะคะ สิบองศานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เคไซอูเอโนะ station นะคะ จริงๆเขามีลิฟต์ให้ใช้นะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่ว่าเราแข็งแรงค่ะ เรายกขึ้นมาเองค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ อาศัยอาหารที่บนเครื่องกินไม่หมดนะคะ ดูนะคะนี่ค่ะ ร้านอาหารร้านค้า เยอะเลยค่ะ
มันเป็นสถานีอูเอโนะไง
ใช่ สถานีอูเอโนะเนี่ย
ถนนนี้ดีมากเลยแม่
จะมีของกินเยอะนะคะ เท่ากับว่าวันนี้เราเดินทางจากบ้านนะคะ มาที่เนี่ยใช้เวลาเต็มวันเลย ออกจากบ้านตื่นประมาณตีสามเหมือนไปงานวิ่งเลยค่ะ ตื่นประมาณตีสามมาแล้วก็ออกมาจนถึงสุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิก็ตีห้าเอ้ยไม่ใช่สิหกโมงเช้า ไฟเราแปดโมงนะคะ มาถึงที่นี่ประมาณสี่โมงห้าสิบ สี่โมงครึ่ง แต่บังเอิญว่ากระเป๋าเราแตก ก็เลยต้องไปเคลม นั่งรถไฟมาอีกประมาณชั่วโมงสิบห้านาทีค่ะ มาถึงแล้วก็มาเดินเล่นตรงนี้ ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยน่าจะหมดวันแล้ว เดี๋ยวเอาของไปเก็บโรงแรม แล้วจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเดินหาอะไรกินนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะสรุปให้นะคะ ว่าวันนี้เราใช้เงินไปเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะลองดูว่าวิธีที่เรามานี่เหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่า แต่เราก็ว่ามันก็ดีนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ มีใหญ่แล้วเขาก็จะมีรถเข็นนะคะ แข่งกัน ตรงนี้มี เอ บี ซี Mart ด้วยค่ะ โอ้โห โอ้โห ทางนู้นของกินเยอะเลย เออ ร้านนี้น่าสนใจนะคุณตีใหญ่
ไม่ เอ บี ซี นี่มันเป็นรองเท้า wholesale
อ๋อเหรอ
ไม่มีรองเท้าวิ่ง
อ๋อ เป็นรองเท้าอื่นๆทั่วไป ถึงแล้วนะคะ โรงแรมของที่เราจะพักในวันนี้ นี่ค่ะ โรงแรมที่เราจะพักในวันนี้ Hotel Monday โอกาชิมาชิ อุเอโนะนะคะ นี่คือห้อง
Lost in your eyes,
ดูสิ
under your
ห้องเป็นไงบ้าง โอโอเค สามคืนนะคะ ที่นี่ อยู่สามคืน เรามาดูสิ โอ้โห ห้องเตียงโอเคเลย นอนสบายอยู่ โอเคเลยนะคะ ก็คือห้องห้องก็ไม่เล็กนะ มีโซฟา มีเตียงสองเตียง มีชุดให้ ส่วนด้านนี้ก็เป็นทีวี มีที่แขวนผ้าใช้ได้เลย ราคาเท่าไหร่คะคุณตีใหญ่สามคืน
สามคืนแปดพัน
แปดพันหนึ่งเนาะ
ประมาณแปดพัน
สามคืนแปดพันหนึ่งค่ะ โอ้เปิดหน้าต่างมาหนาว อากาศเย็นนะคะ ด้านนี้มีตู้เย็น มีถ้วยมีชา มีตู้เย็นเล็กๆให้อันหนึ่งอ้าวแช่ได้นะ
ที่ของมาแช่ได้
ใช่อ่ะดูห้องน้ำสิเดี๋ยวจะรีวิวห้องน้ำให้หน่อยว่าเขาให้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ในห้องน้ำนะคะเขามีแปรงสีฟันให้สองอันนะคะหวีเนี่ยเราเอามาจากด้านล่างเขามีเจโอ้นี่มีโกนหนวดหวีเนี่ยเราหยิบมาจากด้านล่างนะคะ หวี เขามีแก้วน้ำให้ สองใบนะคะ ส่วนด้านนี้น่าจะเป็น ที่ล้างมือให้ด้านล่าง ด้านล่างมีไดร์เป่าผมผ้าผ้าขนหนูสองผืนนะคะส่วนด้านในห้องน้ำตรงนี้เป็นผ้าเช็ดเท้านะ ผ้าเช็ดเท้าส่วนตรงนี้ เป็นแชมพู conditioner มีฝักบัวและมีอ่างนะคะ ส่วน โถโถส้วมชักโครกนะคะก็จะมีที่กดปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะใช้ได้เลยโรงแรมนี้ แล้วคุณตีใหญ่ก็ทำการซ่อมกระเป๋านะคะ ซ่อมกระเป๋า ที่แตกธรรมดาเรามาอยู่ญี่ปุ่นนะคะถ้าเราราคาที่พันพันแปดอะไรเงี้ยห้องค่อนข้างเล็กอันนี้ราคาสองพัน สองพันเจ็ดได้ค่ะก็ห้องค่อนข้างดีนะคะต่อคืนแต่คุณตีใหญ่บอกว่าตอนนี้เท่าไหร่นะตีใหญ่เมื่อกี้เช็คห้าพันเนาะ
ห้าพันแล้ว
ต้องหมายถึงว่าถ้าเราจะมาเราก็ต้องรีบจองนะคะถ้าจองตอนนี้คืนเนี้ย
ห้าพัน
คืนนี้ห้าพันแล้วเต็มด้วยเต็มด้วยคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้
ไม่มีห้อง
สำหรับคนที่จะมาวิ่ง Tokyo Marathon เนาะนี่เก็บของเสร็จแล้วนะคะออกมานั่งแล้วเราจะไปไหนกันดีคะคุณตีใหญ่
ไปหาราเมงกิน
ไปหาราเมง ร้อนๆซดกันพูดพูด
ไหนดู
อุณหภูมิสิ
อุณหภูมิ weather Weather Channel
เรา
โตเกียวสิบ
สิบองศาเหมือนเดิม
เก้าแล้วลดเหลือเก้าแล้ว
นี่มีสาโทสาเก สาอะไรเนี่ยเออเออเดี๋ยวเรา ร้านก็น่ารักร้านแล้วนะคะ โอเค อืมอืม สรุปเลยค่ะ ว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าเราใช้อะไรไปบ้างนะคะ
ก็รถไฟคนละพันเยนเป็นสองพัน
คนละพันเยน
แล้วก็
สองพัน สองคนสองพัน
ซื้อเทปสี่ร้อย
สี่ร้อย
แล้วก็ไปกินข้าวคนละพันเยนก็เป็น
คนละพันเยน สี่พัน
สี่พันสี่พันสี่
สี่พันสี่และสตรอเบอรี่
แล้วก็ สตรอเบอรี่พันห้าร้อยเยน
เอาโทรศัพท์มาบวกไหม วันนี้ทั้งหมดหมดไป หกพันสี่ร้อย เยนนะคะ
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you.
ใส่เงิน
You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat.
และนี่ก็คือทางไป Tokyo Marathon เอ็กซ์โปนะคะโตเกียว Big Sight South Hall ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ
You're such a troll out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done.
อยากลองอัน นี้
I have seen enough to call
โอเค
อะไรนู้นเนี่ยอยากลองอันนี้
your bluff.
เดี๋ยวป้อนนี้
อ่ะ ลองไปจานหนึ่งดูสิลองชิมดู
Oh, didn't come here for you.
ขนมปังถั่วแดงเอาไหม
พาร์ท
Dude, you're killing the mood.
เนี่ยครีมครีมสปาร์
Don't you be so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Stay out of my sight. Get out of my way.
จุดนี้นะคะ เรากำลังพาทุกคนมาที่จุดปล่อยตัวของงาน Tokyo Marathon ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตอนนี้เป็นวันก่อนปล่อยตัวหนึ่งวันนะคะ จะสังเกตได้ว่าเจ้าหน้าที่ก็กำลังเตรียมการนะคะ ตรงจุดนี้จะเป็นจุด
นี่จุดกองเชียร์
สตาร์ท จุด start line เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เขา set up งานยังไม่มี จะยังไม่มีคนจำนวนมากมานะคะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสังเกตได้ว่าจะเนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะคะ วันนี้เราก็ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆเห็นก่อนนะคะ ว่าก่อนที่จะมีการจัดงานอันยิ่งใหญ่เนี่ย จะสภาพจะเป็นยังไงนะคะ จุดนี้ก็คือตรงหน้า Government Building นะคะ ฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยก็จะเป็น Government Building ค่ะ ฝั่งนู้นค่ะนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น Government Building เหมือนกันนะคะ เป็นสอง
ให้ดูส้วม
สองฝั่ง เดี๋ยวเราจะให้ดูกองทัพส้วมนะคะ
ถูกล้อมไปหมดล้อส้วมได้ล้อม
นี่ค่ะ ข้างล่างเล็กๆนะคะสิ
ส้วมได้ล้อมคุณไว้หมดแล้ว
นี่ค่ะ กองทัพส้วมจะอยู่ด้านหน้า Government Building นะคะ และนี่ก็คือการเตรียมการของเจ้าหน้าที่ด้านนี้ค่ะ นี่ และนี่คืออาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ ส่วนนั่นก็คืออาหารเช้าของเราวันพรุ่งนี้ซึ่งเตรียมไปก่อนงานวิ่ง กะว่าจะไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยเพียงว่ามันรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้ว ซื้อมาไว้กินที่โรงแรมเลย เพราะว่าไปเจอซูเปอร์มาร์เก็ตที่ราคาดีแล้วก็ของสด รวมทั้งเราก็เลยซื้อไว้สำหรับพรุ่งนี้ด้วย เผื่อว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเราก็ได้กินแล้วก็ออกไปวิ่งได้เลยค่ะ มื้อนี้ ทั้งหมดเนี่ย สองพันเก้าร้อย โดยประมาณนะคะ ทั้งหมดนี้ ตอนนี้ก็กินข้าวกันจนจะเสร็จแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะจบ ภารกิจกันแค่นี้แล้วแล้วกันนะคะ เพราะว่า จะต้องเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ Start line นะคะ ด้านหลังของเราก็คือจุด start line นะคะ เดี๋ยว ด้านหลังและก็ ห้าชั่วโมงครึ่ง พ่อ เลยเลยเลยลูกก่อนเลยลูกก่อน เข้าแล้วค่ะ Congratulations, thank you, thank you. ก็ได้เหรียญ Tokyo Marathon มาแล้วค่ะเหรียญ
ครับผมหลังจากจบงาน Tokyo Marathon แล้วเราก็ต้องเติมพลัง
ต้องเติมพลังค่ะเพราะว่าเหนื่อยมากเลยวันนี้เวลาไม่ดีแต่ว่าก็โอเคนะคะ
นะครับ วันนี้ วันนี้เราจะให้คุณ
ที่จบ
Sasi ได้ชิมอาหารญี่ปุ่น
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเรา เดินออกมามุมเดียว
นี่ครับแป๊บเดียวครับประมาณ
ร้านนี้อยู่ใกล้ๆโรงแรม
ไม่รู้ร้านอะไรแต่รู้สึกว่ารูปร่างหน้าตาน่ากิน
กัน
ไม่รู้ว่าร้านอะไรแต่รู้สึกว่ารูปร่างหน้าตาน่ากิน
ราคาก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าคิดว่าน่าจะโอเค ไปตีใหญ่กินกันเลยนะคะ คนเยอะนะร้านเนี้ย
ดูดูเซตก่อนดูเซตก่อน
นี่ อ่านที่อ่าน
โอ้
อาจิจิ
อาจิอาจะ
คิวามิคิวามิ
สองพันแปด
สองแปดผ่านไป อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันมีอูนากิด้วยเนี่ย มีไข่เนี่ยเดี๋ยวลอง
Thank you.
นี่ก็ได้ได้
โอ้ย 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 โอ้ย
อะไรอะไรโอ้ยโอ้ยทำไมโอ้ยทำไม
โอ้ย โอ้ยนิดหน่อย เมื่อยนิดหน่อย นี่มากินอาหารญี่ปุ่นร้านนี้ ลักษณะร้านนี้เหมือนว่าจะมีคนท้องถิ่นมากินเยอะเลยนะคะ ดูกุ๊กก็รู้ เอ้ย ดูเชฟก็รู้แล้วค่ะ ว่าหน้าตาน่าเชื่อถือมาก ดูงาม เดี๋ยวสั่งกันเลยดีกว่านี้ อุ้ยลืมถ่ายอะหิวนี่
หมด
มาจานแรกแหว่งไปเยอะ
แหว่งไปแหว่งไปหมดแล้ว
อันนี้ โอ้ thank you
Can take this one off. Thank you.
ว้าว thank you thank you thank you นี่โอ้โหมื้อ มื้อพิเศษ มื้อพิเศษสามบีเตรียมให้ ไง
ปกติปกติแล้วต้องกินอะไรนะซูเปอร์มาร์เก็ต
ซูเปอร์มาร์เก็ตพูด
ลดราคา
ปกติแล้วต้องกินอะไรนะซุปเปอร์มาร์เก็ตลดราคา
เดี๋ยวดูก่อนอร่อยมากๆ
อร่อยมาก
ดูเรากินไป
ปลาสด
แล้วเขาจะมี มีอะไรฟรีคุณตีใหญ่
น้ำฟรี
น้ำเนี่ย น้ำชาเขียวนี่ฟรีนะคะ
น้ำเปล่ากับน้ำชาเขียวฟรี
<coughs> ชาชาเขียวฟรี
แต่กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวนอนไม่หลับสูงนี่ยังเนี่ยมีนี่ด้วยอุนากิด้วย
เหรอเออไอ้คุณตีใหญ่เนี่ยอุนากิเป็นยังไงนั่งงี้เหรอคะ อ๋อ มีอุนากิด้วยโอ้มันคืออะไรเอ่ย ว้าว มันคือซุปหอยนี่เอง
ซุปหอย
นี่ไง ร้อนมากเลยสนนราคาอาหารมื้อนี้นะคะทุกคน ปิ้ง หกพันหนึ่งร้อยสิบ เยน ก็น่าจะประมาณ สองพัน สองพัน บาทนะคะ ก็ประมาณนี้นะเนาะคะ อาหารญี่ปุ่นที่เราสั่งเยอะ แล้วนี่ก็กินในญี่ปุ่นด้วย ตีใหญ่ขนหน้าแข้งกับลวกไหม
หมื่น ไม่ใช่ดิหมื่นหมื่นเยนเนี่ยสองพันห้า
เอาเหรอ
หกพันเนี่ยมันก็พันกว่าบาทเองอะ
เอาเหรอ นี่คือเลขที่ออกเป็นเงินไทยนะคะ เป็นยังไงคะ
โอเค
แต่ร้านดีมากเลยนะ
ไม่แพง
ร้านดี ถือว่าราคาไม่แพงด้วย เนาะ
ซูชิ
ชื่อร้านเอโดะสไตล์ซูชิ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอโดะสไตล์ซูชิ
โอเค
นี่คือร้านชื่อร้านเอโดะสไตล์ซูชิ
จะ อยู่ถนนอะไรคะคุณตีใหญ่
ถนนอะไร
ไตโตะ
ส่วนหน้าโรงแรมไอ้มันเด
ถนนหน้าโรงแรมโฮเทลมันเดย์โอกาชิมาชินะคะ
โอกาชิมาชิโอกาชิมาชิ
กะโอเค อาจจะพา
นี่นี่นี่นากาโอกาชิมาชิ Front Building
นี่ค่ะ ชื่อชื่อตึก
ตึกนากะ
ของ
นากะโอกาชิมาชิ
อ่า นี่คือชื่อตึกของที่เรามาทานนะคะ แล้วจากตึกตรงนี้ไปเดี๋ยวเราจะพาไปร้านชื่อ
ร้านลับร้านลับ
ร้านลับในซอย
นี่เดินมาแป๊บเดียวถึงเลย
อ้าวถึงแล้ว ทาเค ทาเคยะ มีอะไรอย่างบ้าง นี่ของก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
เขามีสามชั้นนะคะ แต่ละชั้นก็ของไม่เหมือนกันนะคะ